น้องมะลิลูกสาวพ่อปอทฤษฎีเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้วนะครับ สวยละมุนมากๆ สวัสดีครับ วันนี้แอดมีส่วนลดพิเศษนะครับมาให้เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาที่กำลังจะซื้อรถเทสลาคันใหม่แอดมีส่วนลด 1,000 เหรียญเมื่อซื้อผ่านลิงก์ที่ด้านล่างแอดมีสิทธิ์ให้เพื่อนๆได้เพียง 10 คันแรกเท่านั้นนะครับโอกาสพิเศษนี้รีบคลิกเลยนะฮะ เรียกว่าฉายแววมาตั้งแต่เด็กเลยจริงๆนะฮะสำหรับน้องมะลิลูกสาวของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีนะฮะกับภรรยาสาวโบแวนด้าที่ทำเอาพี่จ๋าตกหลุมรักกันตั้งแต่วันแรกนะครับล่าสุดฮะน้องมะลิจะมีอายุครบ 11 ปีนะฮะในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นวัยที่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับซึ่งน้องก็มีความกล้าแสดงออกในด้านต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการแสดง หรือแม้แต่การร้องเพลงนะฮะก็สามารถทำได้หมด งานนี้นะฮะแม่โบแวนด้าได้เผยภาพปัจจุบันของน้องมะลินะครับที่เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาว โดยน้องมะลินะฮะได้ถูกแต่งหน้าทำผมจัดเต็มนะครับในลุคหวานๆทำเอาแฟนๆกระหน่ำไลค์กันอย่างหนัก แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นสาวแล้วนะ สวยมากค่ะ พี่มะลิของน